จ้ะ
เขานะคะ
ที่รับโทรศัพท์ก่อน พี่ถ้าไม่ได้ลูกค้าประจำก็แย่นะคะ
แย่ แย่หมด
แล้วก็ได้ลูกค้าส่ง ตอนนี้คือลูกค้าเขากักตัวใช่ไหม
อืมอ๋อ อ๋อก็ไปส่งเขา
ก็แบบ เออไปส่ง ถ้าไม่ได้ก็แย่เหมือนกันนะคะ
ดูแล้วพี่ก็ไม่ดึก
ใช่ ก็ทุ่มหนึ่งก็เงียบนะ สองไม้นี้ไม่จิ้มไม่จิ้มค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะ นี่บัตรคิวนะคะ
Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ตลาดนัดพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่กับร้านหมาล่าชาบูพระพุทธบาทนะคะ
แปด เก้าสิบสิบเอ็ด เอ็ดนะ สองสี่หกแปดเก้า
อ๋อ อันนี้เป็น
โกยปลาขึ้นมา
เป็นสามชั้นพันเห็ดก็มีนะคะ สวัสดีแม่ค้าเลยนะคะพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้ไม้ละสิบบาทหมดเลยเปล่าพี่
ใช่จ้าไม้ละสิบจ้า
อันนี้ผักผักเท่าไหร่พี่สิบเหมือนกันอ๋อ
สิบบาท
อันนี้ อันนี้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ บรอกโคลี่แล้วก็มีเห็ด
ไม้ใหญ่ๆเลยจ้า
ขายวันไหนมาคะพี่
ถ้าวันธรรมดาค่ะอยู่หน้าเซเว่นตลาดจอมพลป
ที่นี่ ค่ะ
อ่าจันทร์ จันทร์อังคาร พฤหัสศุกร์ แล้วก็วันวันตลาดนัดก็จะมีตลาดนัดพุทธบาทเนี่ยมันจะมีวัน พุธกับวันอาทิตย์ตอนเย็นเป็นตลาดนัดเปิดท้าย
ค่ะ จ้ะ เปิดร้านกี่โมงอะพี่
บ่ายสามโมงถึงของหมดก็ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
บ่ายสามโมงถึงประมาณทุ่มทุ่มกว่าทุ่มครึ่งก็หมดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ทางร้านมีแบบกี่เมนูพี่
มีทั้งหมดประมาณสิบสิบสี่สิบห้าเมนู
สิบสี่สิบห้าเมนูนะคะ อืม
น้ำจิ้มทำเอง
อืม
ข้นเหนียวเข้มข้น
ค่ะ อันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เห็ดฮิเมจิ
สามชั้นพันเห็ด
เอ่อเห็ดพันเบคอน
เบคอน
พันเบคอน
หมาล่าไหมคะไม้ละสิบจ้า
มีเผ็ดกี่ระดับอะคะพี่
มีทั้งหมดจริงๆน้ำจิ้มน่ะมันกลมกล่อมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าเออก็เพิ่มเผ็ดให้
เพิ่มเผ็ดได้ไหม อ๋อ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเนาะ ใช้เวลานานเหมือนกันนะพี่ ประมาณ
นานเพราะว่าเตามัน
ห้าสิบนาทีได้ไหม ไม่ถึง
ใช่ใช่หมาล่าไหมคะไม้ละสิบค่ะสิบไม้แถมหนึ่งไม้ค่ะสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะคะ
สดๆเลยนะคะ ไม้ใหญ่ๆเลย ขายวันหนึ่งนี่พันกว่าไม้ถึงไหมพี่
อ๋อไม่ถึงช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้หรอก
อืม ช่วงนี้เงียบเนาะ
เนี่ย
อืม แต่ถ้าปกติก็ถึง
เกือบเกือบ
อืม
เพราะว่าตลาดพระบาทเนี่ยมันคือว่าคนออกออกไม่ดึกอ่ะแบบไม่ไม่อยู่ดึกอ่ะเออมันไม่เหมือนตลาดในเมืองอ่ะ
อืมมันไม่ดึก อืม
สิบสามหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เขามีเคอร์ฟิวเนาะพี่ ก็ไม่ดึก
ใช่ ก็ทุ่มหนึ่งก็เงียบแล้ว
ที่สองไม้นี้ไม่จิ้มแย่
ไม่จิ้มค่ะค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะอันนี้บัตรคิวนะคะอุ้ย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 
ช้อนสิบบาทเลยจ้า
เอาไว้ทางนี้ก็ได้
อันนั้นก็ลูกค้ายังไม่
อันนี้เป็นจุ่มซอสของทางร้านเนาะพี่เนาะให้มันฉ่ำๆใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ขายดีๆนี่เมนูอะไรพี่
ก็มี
พันเห็ด
พันเห็ด
อืม
หมูอัดหมู เพราะหมูทางร้านเราหมักเอง
อืม หมูทางร้านเป็นสูตรหมักเองนะคะ ปูอัดนี้ก็สิบบาทเองนะคะไม้ใหญ่ๆเลย
ช่วงนี้คนยังไม่เยอะ
ค่ะ ค่ำๆหน่อยเนาะ
ค่ำๆห้าโมงก็หาค่ำ
ยอมยอม แต่มึงนานมาขอร้อง ขอร้องเขาว่าไม่ให้สูบในห้องน้ำ
เด่นดีจังเลย
ไม่ไกลหรอกนิดเดียว หนูเดินไปได้ พอมีคนก็
พี่ถ้าไม่ได้ลูกค้าประจำก็แย่นะคะ
แย่หมดอะ
แล้วก็ได้ลูกค้าส่งตอนนี้คือลูกค้าเขากักตัวใช่ไหม
อืมอ๋อ อ๋อก็ไปส่งเขา
ก็แบบ เออไปส่ง ถ้าไม่ได้ก็แย่เหมือนกันนะคะ
ไปไปนั่งในรถลูกไป ไปมีพัดลมไปนั่งในรถเลยยายจะได้นั่ง นั่งสวยๆ
<laughs>
นะครับ
นะคะฉ่ำๆกันเลยนะ
จ้า
มีโปรไหมพี่
ตอนนี้อะเหรอ ก็มีสิบไม้แถมหนึ่งไม้
อ่าสิบไม้แถมหนึ่งไม้นะคะ
ใช่ ค้าซื้อสิบไม้แถมให้หนึ่งไม้
อืม
มาคนเดียวเหรอ
นู่นไง ผู้ชาย
อ๋อ มองไม่เห็น
บอกไม่ต้องมาไม่ต้องมามาส่อง
<laughs> อยากมาเที่ยวมั้งเว้ย
อืม
ในห้องก็เหงา
อันนี้เป็นกระเจี๊ยบนะคะ
ใช่ กระเจี๊ยบอ่ะ อร่อยนะย่างอ่ะ หวาน
อืม
ไม่ลื่น ชอบไปเลยเจ๊ อาจารย์
ใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ก็สั่งไว้ได้แล้วก็ไปเดินตลาดได้เนาะแล้วก็ค่อยกลับมาเอาได้เพราะว่าพี่เขามีคิวมีบัตรคิวไว้ให้นะคะ
ใช่ใช่ ใช่จ้า คนค่ะ
ของพี่เขานะคะ เดี๋ยวลง ฉ่ำๆกันเลย
เดี๋ยวพี่รับโทรศัพท์ก่อน
โทรมาแล้ว
กี่โมง
จะโทรมา
อ๋อ
อันนี้เป็นปลาดอลลี่นะคะพี่
ใช่จ้า
ปลาดอลลี่ไส้กรอกชีส ไส้กรอกพันเบคอน
ใช่จ้ะ
มีปลาหมึก
ปลาหมึกกรอบ
หมึกกรอบก็มีนะคะหมึกกรอบ
นี่มันสองเมตรเหรอ รถแม่น่ะมันเมตรแปดสิบเองเนี่ย มันใช่เหรอเนี่ย
ห้วยปลาหวายอยู่ไหนวะ ส่งปะ
นู่นนะ
ไม่ถึง
เลยทุกต่างไปอ่ะ
อะไร มันห้วยปลาหวายนู่นสี่แยกห้วยปลาหวายนู่นเลยบ้านเนยไปอีกอ่ะ
นู่นน่ะ เออ
ยี่สิบไม้ปะ
แยกบ้านครัวเหรอ
ไม่ถึงอันนี้ตรงสี่แยกห้วยปลาหวาย
ก็ฝากร้านหมาล่าแอดพุทธบาทด้วยนะคะถ้าเกิด
ค่ะ
ใครพามา เอ่ออำเภอพระพุทธบาทก็มาแวะ
ค่ะ ทานได้เนาะ
ทานได้ที่ร้านหมาล่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
เปิดร้านประมาณ
เปิดร้านประมาณบ่ายสามโมงถึงทุ่มกว่าๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะ สำหรับใครที่อยากมาทานหมาหมาล่าพระพุทธบาทนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถมาหาพี่เขาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ